น้ำมัน wti ปิดร่วง สามจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ กังวลผลกระทบ Fed ขึ้นดอกเบี้ยสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส wti ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงในวันจันทร์ ห้า ธันวาคม เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าดัชนีภาคบริการที่ขยายตัวสูงกว่าคาดอาจส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐ Fed ยังคงเดินหน้าปรับขึ้นดอกเบี้ยเชิงรุกทั้งนี้ สัญญาน้ำมันดิบ wti ส่งมอบเดือนมกราคม ลดลง สามจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์หรือ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าสาม ดอลลาร์ ต่อบาร์เรลส่วนสัญญาน้ำมันดิบเบรน บี อาร์ อี เอ็น ที ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ ลดลง สองจุดแปดเก้า ดอลลาร์ หรือ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบสองจุดหกแปด ดอลลาร์ ต่อบาร์เรลในช่วงแรกนั้น สัญญาน้ำมันดิบได้รับแรงหนุนจากการที่กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมัน และชาติพันธมิตร หรือโอเปกพลัส มีมติปรับลดกำลังการผลิตน้ำมัน สอง ล้านบาร์เรลต่อวัน ในการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม ซึ่งเป็นการคงนโยบายการผลิต หลังจากที่มีมติปรับลดกำลัง